บทบรรยายธรรม จะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยู่ที่ฌานระดับไหน ภาคที่ สาม ตอนจบ แง่ธรรมที่ครูบาอาจารย์สรุปไว้คมที่สุดเกี่ยวกับฌาน จะเริ่มต้นภาคสุดท้ายด้วยถ้อยคำง่ายๆ แต่ลึกมาก ที่ครูบาอาจารย์สายสมาธิวิปัสสนาหลายรูปสรุปตรงกันว่า ฌานไม่ได้วัดจากความนิ่ง แต่จากความตั้งมั่นที่เป็นธรรมชาติของจิต คนส่วนใหญ่วัดผิด เพราะไปวัดจาก ความสงบ ความว่าง ความสุข ความเฉย ความนิ่ง แต่ครูบาอาจารย์ชี้ว่า สิ่งเหล่านี้อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ บางทีเกิดจากความง่วง บางทีเกิดจากการเพ่ง บางทีเกิดจากความเหนื่อยจนไม่คิด บางทีเกิดจากสัญญาหลงเนรมิต สิ่งที่บอกชัดที่สุดมีเพียงอย่างเดียว คือความตั้งมั่นของจิตที่เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ความตั้งใจ ไม่ได้กดให้แน่น ไม่ได้บีบให้ว่าง ไม่ได้ตั้งใจให้รู้ ไม่ได้แกล้งนิ่ง แต่จิตตั้งมั่นของมันเองด้วยความเป็นระเบียบภายใน นี่แหละคือแก่นแท้ของฌานทั้งหมด ครูบาอาจารย์พูดสั้นๆว่า ฌานคือความเป็นระเบียบของจิต ที่ไม่ต้องคิดให้มันเป็นระเบียบ คำนี้ถ้าเข้าใจด้วยใจนุ่มๆ จะทำให้เราปฏิบัติถูกทางอย่างลึกซึ้ง กับดักของผู้ได้ฌานแล้วเสียฌาน นี่เป็นตอนสำคัญมาก เพราะผู้ปฏิบัติหลายคนได้ฌานครั้งหนึ่ง แล้วไม่เคยได้อีกเลย ไม่ใช่เพราะความสามารถหายไป แต่เพราะตกกับดักต่อไปนี้ กับดักที่หนึ่ง อยากได้อีก ทันทีที่ใจอยาก จิตจะเครียด สภาวะธรรมชาติหาย จิตจะทำงานแบบวิ่งตามของเก่า ไม่ใช่เปิดรับปัจจุบัน ครูบาอาจารย์จึงสอนว่า ฌานเกิดเพราะปล่อย ไม่ใช่เพราะอยาก กับดักที่สอง จดจำสภาวะครั้งเก่า แล้วพยายามลอกแบบ นี่อันตรายมาก เพราะทำให้เราภาวนากับความจำของวันวาน ไม่ใช่สภาวะจริงในวันนี้ ฌานไม่ใช่รูปแบบ ฌานเป็นสภาวะ ไม่สามารถจำแล้วก๊อปปี้ได้ เหมือนเสียงลมที่พัดวันนี้จะไม่เหมือนเสียงลมเมื่อวาน แต่ก็ยังเป็นลม เพราะลมคือสภาวะ ไม่ใช่รูปแบบ กับดักที่สาม กดโลกภายนอกเพื่อให้ตัวเองนิ่ง ผู้ปฏิบัติใหม่ๆ มักทำแบบนี้ คือพยายามทำให้จิตไม่รู้อะไรเลย เหมือนปิดประตูโลกเพื่อให้เกิดความนิ่ง แต่ความนิ่งแบบนั้นเป็นผลของการบีบ ไม่ใช่ผลของสมาธิ จิตที่ถูกบีบ เหมือนเด็กที่ถูกบังคับให้นั่งเงียบ เงียบจริง แต่ไม่ใช่ความสงบจริง กับดักที่ ห้า หลงปีติเป็นหลักฐานว่าตัวเองได้ฌาน ปีติไม่ใช่ฌาน ปีติคือสัญญาณช่วงเปลี่ยนผ่าน มักเกิดก่อนเข้าฌานต้น หรือบางทีเกิดตอนออกจากฌาน คนจำนวนมากเห็นปีติขนลุก วูบวาบ แล้วคิดว่าใช่ แต่ครูบาอาจารย์สอนว่า ปีติไม่ใช่ผลลัพธ์ เป็นเพียงอาการข้างทาง อย่าไปยึดมัน กับดักที่ หก หลงความนิ่งของสมถะ แต่ไม่พัฒนาเป็นวิปัสสนา สมถะอย่างเดียวให้ความสงบ แต่ไม่ให้ความรู้แจ้ง ถ้าจิตตั้งมั่นดีแล้ว แต่ไม่นำมาใช้เห็นไตรลักษณ์ จะติดสงบ ไม่ต่างจากการนอนพักผ่อนทางใจ ครูบาอาจารย์จึงเตือนว่า ได้ฌานอย่างเดียวไม่พาให้พ้นทุกข์ วิธีปฏิบัติเมื่อรู้ว่ามีฌานแล้ว สมมุติว่าคุณเข้าฌานได้บ้างแล้ว รู้สภาวะของฌาน รู้ความตั้งมั่น รู้ความเนียนของจิต แล้วต่อจากนี้ควรทำอะไร ครูบาอาจารย์สรุปไว้แบบเรียงลำดับชัดเจนมาก ขั้นที่หนึ่ง ไม่ตามหาฌาน ไม่เรียกหา ไม่อยากให้มา ไม่กลัวว่าจะไม่มา เหมือนเพื่อนที่คุยกันรู้ใจ ไม่ต้องนัด เจอก็เจอ ไม่เจอก็สบาย ขั้นที่สอง กลับสู่สติในกายใจตามปกติ ไม่ต้องพิเศษ ไม่ต้องตั้งท่า แค่เห็นรูปนาม เห็นเวทนา เห็นจิตปรุง เห็นความเป็นของไม่เที่ยง จิตที่ผ่านฌานจะมีพลังพอ เห็นความจริงได้ง่ายขึ้นมาก ท่านที่สาม ใช้ความตั้งมั่นเป็นฐานของปัญญา เวลารู้สึกโกรธ เห็นความเกิดดับได้เร็วขึ้น เวลามีสุขใจ เห็นว่าไม่เที่ยง เวลามีปวดเมื่อย เห็นว่ามันเป็นของถูกรู้ จิตที่ตั้งมั่นถูกทางจะไม่ไหลไปตามอารมณ์ แต่จะดูอารมณ์ได้ นี่คือประโยชน์ที่แท้จริงของฌาน ขั้นที่สี่ ให้ความสงบเป็นเพียงที่พักสั้นๆ เมื่อรู้ว่าเหนื่อย เมื่อจิตกระสับกระส่าย เมื่อคิดเยอะ ให้กลับมาอยู่กับอารมณ์สงบ ให้จิตได้พักพิงสั้นๆ แต่ไม่อยู่แช่นาน ไม่หลงติดความสบาย เพราะเป้าหมายคือปัญญา ไม่ใช่ความสบาย ขั้นที่ห้า รู้เท่าทันการยึดมั่นในสมาธิ เมื่อจิตดี จิตสงบ เราจะเผลอรักมัน หวงมัน กลัวมันหาย นี่คือจุดที่ผู้ปฏิบัติหลายคนยืนอยู่กับที่นานหลายปี จิตดีแต่ไม่ก้าวหน้า การรู้ว่าจิตกำลังเสียดายความสงบ เป็นหัวใจของการปล่อย และการปล่อยคือการเปิดทางให้ปัญญาเกิด ทำอย่างไรให้ฌานไม่กลายเป็นที่ติด มีเพียงสามวิธีเท่านั้น ไม่ต้องจด แค่ฟังด้วยใจนุ่มๆ วิธีที่หนึ่ง จำว่าฌานเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย เหมือนร่มในวันที่ฝนตก พอฝนหยุดก็วาง ไม่ต้องถือไปทุกที่ ไม่ต้องโอ้อวดว่าเรามีร่มแบบพิเศษ ร่มมีประโยชน์แต่ไม่ได้จำเป็นตลอดเวลา ฌานก็เช่นกัน วิธีที่สอง ใช้สมาธิแล้วต้องต่อด้วยปัญญา ทุกครั้งที่จิตสงบ อย่าจบที่สงบ ให้กลับมาเห็นความจริง เห็นความเกิดดับ เห็นไตรลักษณ์ ตรงนี้สำคัญที่สุด เพราะสมาธิไม่ทำให้หลุดพ้น แต่สมาธิที่ต่อด้วยปัญญาทำให้หลุดพ้นได้ วิธีที่สาม ฝึกสติในชีวิตจริงมากกว่าในที่นั่ง คนจำนวนมากนั่งดีมาก แต่ลุกแล้วหลุดหมด เพราะเขาฝึกอิริยาบถพิเศษ แต่ไม่ใช้ชีวิตจริงเป็นสนามฝึก หากเราเห็นความคิดในชีวิตประจำวัน เห็นอารมณ์ตอนขับรถ เห็นความผันผวนตอนคุยกับคน เห็นความอยากเวลาเล่นมือถือ ปัญญาเกิดง่ายกว่าในที่นั่งมาก และเมื่อปัญญาเกิด สมาธิจะตั้งมั่นไวขึ้นเอง โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบีบ จิตจะเข้าฌานอย่างธรรมชาติ โดยไม่ตั้งใจจะเข้าด้วยซ้ำ นี่แหละ สมาธิที่พาให้เจริญปัญญา ไม่ใช่สิ่งที่ติดได้ง่าย สรุปธรรมะปิดท้าย ก่อนปิดท้าย ขอให้ทุกท่านวางลมหายใจเบาๆ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องระลึกคำใด แค่ปล่อยให้จิตรู้ตัวตามจริงอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด วันนี้เราเดินมาถึงตอนจบของบทบรรยายเรื่อง จะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยู่ที่ฌานระดับไหน เราผ่านมาแล้วทั้งความหมายของฌาน วิธีรู้สภาวะของฌานแต่ละระดับ ประสบการณ์เปรียบเทียบ กับดัก วิธีรักษาสมาธิ การใช้ฌานเป็นฐานของวิปัสสนา การไม่ติดในความสงบ และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องหลังรู้ว่าจิตตั้งมั่นได้จริง ทั้งหมดนี้เพื่อชี้ไปที่จุดเดียว คือจิตที่รู้ตามจริงคือเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ใช่จิตที่นิ่ง ไม่ใช่จิตที่ว่าง ไม่ใช่จิตที่สุข ไม่ใช่จิตที่แนบแน่น แต่เป็นจิตที่เห็นความจริงตามที่มันเป็น จิตที่เป็นกลางต่อสุข ต่อทุกข์ ต่อความนิ่ง ต่อความฟุ้ง ต่อฌาน ต่ออุปสรรค ต่อความแปรปรวนของรูปนาม จิตอย่างนี้จะเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างมั่นคง อย่างธรรมชาติ ไม่รีบ ไม่ฝืน ไม่ขัดแย้งกับอะไร ขอให้การฟังในวันนี้เป็นกุศลชนิดหนึ่งที่ค่อยๆขยายความเข้าใจ ค่อยๆทำให้ใจตั้งมั่นในหนทางแห่งปัญญา และค่อยๆนำไปสู่ชีวิตที่เบา โปร่ง และอิสระยิ่งขึ้น ขอความสงบ ความสว่างไสว และความตั้งมั่นที่ถูกต้อง จง
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ